สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ คนที่ชื่นชอบ ตัวเลขนะครับตัวเลขของ FC ของช่อง @หนุย channal นะครับ วันนี้มาคุยกับผมนะครับ @หนุยคุยเรื่องหวยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สำหรับผมกับทีมงานที่จะหาตัวเลขมาให้นะครับ วันนี้ แอดหนุยจะนำท่านมาพบกับใบตรวจ รวมหวยดังนะครับ รวมหวยดังแม่นยำเต็มพิกัดนะครับ แม่นยำเต็มพิกัด ชอบนะครับ สโลแกนที่สวยงามมากที่โอกาสดีมากๆในงวดที่ผ่านมานะครับนี่ หวยออกที่62 62 55 44 89 600นะ882 456แล้วก็68 89พี่น้องนะครับเบิ้ล1เบิ้ล2เบิ้ล3แล้วก็เบิ้ล4แล้วก็สเตตนะ เป็นเลขที่ครบมากงวดส่งท้ายปีนะครับ อ่ะมาดูงวดนี้ คิดว่าคงไม่มีแบบนี้อีกงวดถัดไปที่เอาให้ดูเพราะว่ามันเบิ้ล1 2 3 4ครั้งเป็นเลขเบิ้ล งวดถัดไปไม่น่าจะเบิ้ลอีกแล้วล่ะ ถ้าเบิ้ลอีกคนก็คงร้องโหยี่ <laughs> นะ เอามาเข้าเรื่องนะครับงวดนี้ ตัวเด่นของเขาอยู่ที่นี่นะครับ6ชุดเทพ613 614แล้วก็617 243 244แล้วก็247เขาวิ่ง1กับ4นะครับ1กับ4หลัก10วางไว้ เขาเรียกว่าแรงเป็นไฟ ละลายความจนพ้นความทุกข์ สนุก กับความรวยนะครับ นั่นก็คืองวดนี้เอาที่13 14 17 19 สวยนะครับงวดนี้สวย43 44 47 49งวดนี้วางเลขไว้ถูกใจเลยนะครับถูกใจผมมาก1กับ4เลข4น่าจะอยู่ที่นี่นะถ้า4มานะครับ47 48 49แล้วก็40อยากให้มองนะครับอยากให้มอง4ตัวนี้ งวดนี้นะครับงวดนี้เลขบน ผมว่าน่าจะมีโอกาสค่อนข้างดีค่อนข้างสูงนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ หวยออก44 89นะ44กับ89ไม่มาเลยนะครับ หลุดนะงวดที่แล้วหลุด งวดก่อนหน้าโน้นนะ หวยออกที่ งวด1 ธันวา หวยออกที่75785 757นะครับออก557 85ก็ยังเข้านะครับ757แล้วก็85นะครับ นี่คือเลข ชุดเทพของเขา เกือบนะครับถ้าไม่เบิ้ลเนี่ยเขาเข้านะ <laughs> งวดที่แล้วหลุดเลย อ่ะงวดนี้ ผมอยากให้มองไปที่4นะ ชุดนี้ก็น่าจะดูดีอยู่นะโต๊ด ก็อยากให้ FC ดู อาจจะเป็น2 4 9หรือ9 4 0ไม่แน่นะ ติด4เข้าไว้นะครับงวดนี้ ราชาตัวเลขราชาตัวเด่นนะครับ4นะครับ ชุดเดียวรวย7แล้วก็7 1เขาให้บนนะ อันนี้ให้บนล่าง มันอยู่ที่ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่71แล้วก็4ตัวเดียว นะ4 4 8 4 7 4 8 4 9ต่อมาธนูเทพ7นะครับ เสาชิงช้าบน3ล่าง5 3 1 3 4 5 1 5 6เข้าบ้างหรือเปล่านะ งวดที่ผ่านมาออก4 4 4 4อันนี้เข้าหลักร้อยนะครับนี่5 4 4 8 9นี่8อยู่ตรงนี้ แต่เสาชิงช้าให้ล่างออกบนนะครับ แม่นนะ ดูเทียบล่างนะครับ อันนี้8 9อันนี้7อะไรอ่ะจะเป็น7อะไร ถ้า7มันก็จะอยู่ที่7 0 7 1 2นะถ้ามันมาสเต็ปนี้นะ อันนี้4น่าจะอยู่ นะครับดูอีกสักงวดเขาเข้าไหม คือถ้าแม่นแล้วผมอยากจะเชียร์เลยนะครับ อยากจะมาดูตรงธนูเทพนะครับท่าน ธนูเทพ งวดนี้เข้า89ล่างนะครับ งวดนี้ยังไม่มา งวดก่อนหน้านี้ ธนูเทพ85นะครับ นี่85 89แล้วก็7นะ มันจะเป็น7อะไรล่ะครับ ถ้ามีดีผมก็อยากให้ดูนะครับ FC ที่เคารพทุกท่านนะ ส่วนล่างงวดนี้อยู่ที่7 8แล้วก็9นะครับ นี่มันเข้า7ผมจึงอยากให้ดูว่ามันน่าจะติด7ไหมนะครับ อยากให้เข้าอยากให้ดูนะครับ ต่อไปรวยลับ นะรวยลับ บนวางไปที่4นะมี1 4 3 4นะครับ ล่างผีเสื้อนะผีเสื้อวางไว้ที่7 1 7แล้วก็4 7หวยปูนะ1 1 3 1 8เปิดซิง บน4นะครับ4อาจารย์นี้ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขลับบน8เนี่ยมันออก89จริงๆเขาให้4นะเขาให้บนมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผีเสื้อวิ่งล่าง ไม่เข้า เปิดซิงบน8ก็ไม่เข้าอีกนะแต่มันไปเข้าล่าง ก็ถือว่ายังไม่เข้าแต่ผมอยากให้มองไปที่ งวดนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้ มีประวัติอีกสักงวดหนึ่งไหมดูหน่อยเพื่อ575แล้วก็85 575แล้วก็85เข้าหวยปูนะ85เราดูหวยปู ถ้า1นะงวดนี้ให้1นะครับ ถ้ามาก็จะมาอย่างนี้ ถ้ามานะครับ ต่อไปไก่งามบน5นะ เจ้าแม่ยิปซี1 9เซียนบน3ล่าง8นกตาทิพย์1นะนกตาทิพย์1นกตาทิพย์เนี่ยก็ ยึกยึกยักยักมานะครับ มาเข้า งวดที่แล้วนะ4จับคู่เข้า4 4นี่ครับ นกตาทิพย์7นะเข้า7 5 5 7นกตาทิพย์งวดที่ผ่านมานะครับเข้า4 4นกตาทิพย์งวดนี้1เอาสิ1นะครับ24ก็1ไก่งาม5 3แล้วก็8 สองงวดที่ผ่านมา ก็อยู่ที่ ตาทิพย์เข้านะครับ นกตาทิพย์เข้า อันนี้เขาบอกว่าบนนะบางทีก็เข้าล่างอยู่นะ แต่งวดนี้หนึ่งล่ะ น่าจะดีอยู่นะหนึ่งเนี่ย ต่อไปขุนศึก ขุนศึกบน9นะ บน9ล่าง2ฟันธงอินทรีเหล็ก5 5 4 5 7ครับ เล็งตรงเป้า9 9 4 9 5สวยเลยนะครับเนี่ย เสืออาจารย์เสือล่าง1เรามาดู ขุนศึก บน4เข้า5 4 4นะครับ อินทรีเหล็กนะฟันธงอินทรีเหล็ก1ไม่เข้านะครับ ตรงเป้า2ก็ยังไม่เข้า อาจารย์เสือไม่เข้าเข้าเจ้าเดียวนะครับเข้าเจ้าเดียวคือ ขุนศึก4งวดที่ออก57นะ ไม่เข้าอีกมีอันนี้85ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับ แต่งวดนี้19กับ49 9นะครับ9ชน9อยู่นะ สวยอยู่นะครับ ทรงพลัง อาจารย์ทรงพลังงวดนี้ ล่างนะครับข้อมูลล่าง5 5 4 5 0ฟันธงบนตัวเดียว7 7 1 7 4แบ่งกันรวยฟันธงล่าง4นะครับ สรุป3ตัวชุดเทพ950 951 958 370 371แล้วก็378คู่โต๊ด71 74แล้วก็76 7บนล่างนะครับงวดนี้ ผมมองมันน่าจะไปอย่างนั้นอยู่นะ แต่ก็เน้นล่างนะครับส่วนตัว อันเนี้ยคู่เนี้ยบนวางไว้เลยนะครับ ตั้งไว้ที่บน5กับ4นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ44กับ89ก็ไม่มานะครับยังไม่มาสรุป44กับ89ก็ไม่เข้า งวดที่ก่อนหน้าโน้นนะ57กับ58ก็ติด4 57 58ก็เลขวิ่งเข้า5นะครับ วิ่งเข้า5กับ8อันนี้เข้า57อันนี้เข้า85ชุด3ตัว ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะถึงแม้ไม่ตรงนะครับ แม้ไม่ตรงเราก็เลือกดูตัวเลขที่พอประเมิน ได้นะครับ งวดนี้น่าจะวางไว้ที่7บนล่าง ส่วนตัวผมชอบล่างนะครับ7นี่เขาให้บนล่างหลายสำนักให้บนล่างนะครับ แต่ผมชอบไปทางล่างนะครับส่วนบนนั้นผมชอบไปทาง4กับ5นะครับ น่าจะพออนุมานได้ นะครับ นี่คือ รวม หวยดังนะครับรวมหวยดัง ที่จะเอามาให้ท่านได้ชม ตัวเด่นของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาวิ่งไปที่1กับ4นะครับ FC ดูตามนี้ก็แล้วกันว่า13 14 17นะ43 44 47 48นี่ผมเติมเข้าไป47 48 49แล้วก็40ให้วางไปที่บนนะครับถ้าชอบ อันนี้วางไปที่ล่าง จึงอยากให้ FC ได้ชมนะครับได้ชม ขอบคุณมากครับสำหรับ FC ที่เข้ามาชมช่อง @หนุย channal นะครับ มาพูดคุย กับผมแอดหนุ่ยในเรื่องหวยนะครับ เรื่องตัวเลขเรื่องหวย นะครับอื่นๆก็ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อท่านเป็นสิทธิประโยชน์ของท่านนะท่านจะได้ดูข้อมูล วันนี้เน็ตล้มทั้งวันเลยนี่ผมเพิ่งมาทำได้ตอน เขาเพิ่งมาทำให้เอาตอน6 โมงเย็นนี้เองครับ จึงได้มีโอกาสนะครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ขาดไม่ได้ที่ต้องขอบคุณสวัสดีปีใหม่กับ ทีมงานใบตรวจรวมหวยดัง นะครับ ที่ท่านหาตัวเลขดีๆมาให้ ตลอดปีที่แล้วก็ผลงานดีมากนะครับวันนี้ก็คงคิดปีนี้ก็คิดว่าน่าจะดีขอให้พวกท่านรวมทุกๆคนในทีมงาน ทั้งและครอบครัวมีพลานามัยแข็งแรง สุขภาพดีมีจิตใจดีงาม ร่ำร่ำรวยรวย ทุกๆคนทุกๆท่านทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆและสวัสดีครับ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ